ฟอร์เรนมันแพ้ไฮโน่ไหมหยิบมาแก้ได้ไหมถามว่าหยิบแก้ได้ไหมเอาเป็นว่ามันทำให้ฟอร์เรนรำคาญนะครับเพราะว่าระยะของไฮโน่มันค่อนข้างจะไกลกว่าฟอร์เรนนะครับมันจะตอดฟอร์เรนได้เรื่อยอ่า แต่ต้องบอกกันว่าฟอร์เรนเก่งกว่าไฮโน่นะนะครับเราต้องมั่นใจในฝีมือตัวเองด้วยนะครับแล้วก็มือถือต้องดีด้วย ถ้ามือถือเครื่องดีจะรำฟอร์เรนได้ smooth ขึ้นนะครับ อันนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็น iPhone สิบหก Pro Max นะครับมือถือค่อนข้างดีเลย และทีเนี้ยจะสู้ยังไงเห็นไหมตอนนี้เลือดผม low ถูกป่ะ แต่ถ้าเลือด low อย่างนี้ปุ๊บ ไฮโน่มันก็อยากฆ่าอยู่แล้วยิ่งฆ่าฟอร์เรนได้โอ้บอกเลยเท่เลยนะครับเท่เลย อ่าทีนี้ปุ๊บสิ่งที่เราจะทำก็คือกัดฟันลำไปเลยครับลำเลยลำให้เขาเสีย ulti และตอนนี้เขาเสียทั้ง ulti ทั้ง flicker แต่เลือดเรา low นะครับ ตรงนี้แหละเป็นจังหวะที่เราจะฆ่าเขาแหละ แต่ว่าอย่าโดนเขาปาหอกติดกันรัวๆแค่นี้ ตรงนี้เราต้องถอยมาก่อนนะครับเนี่ยตรงนี้เขาปาหอกแล้วใช่เขาไม่เหลือแล้วเขาไม่เหลือแล้วถ้าหากเขาใช้สองไลฟ์ชิปนั่นคือเขาแพ้เราร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณนี้ ประมาณนี้